สวัสดีครับพี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับ กับเจ้าหลิวนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับ เจ้าหลิวก็ เริ่มขันแล้วนะครับ มา คนเดียวก่อนนะครับ อาจารย์ตู้ก็จะตามมานะครับ อากาศก็ลมๆนะครับ ก็มานะครับก็มีนกป่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ครับก็ย้ายมาหมายที่สองนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ นก มาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็เลยย้ายตามมานะครับ ฝั่งโน้นไม่ไปนะครับ ก็ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับไปที่พักก่อนนะครับ ก็อยู่ไกลอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> เสี่ยงนิดนึงนะครับ เอา ยังไงก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ครับเจ้าหลิวก็เรียกแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ก็ไกลอยู่นะครับ ครับ เรียกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เรียกนะครับ เพื่อเจ้าหลิวจัดแต้มได้นะครับวันนี้ <laughs> เพื่อหมาน มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับตีสไลด์มาแล้วครับ ตีหอมมาแล้วครับ โอ้ พอมีลุ้นอยู่นะครับ นี่นะครับต้นที่ผมใส่นะครับก็อยู่ไกลอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ผมก็กลัวเหมือนกันแหละครับ <laughs> กลัวนกกระปูด <laughs> แต่อย่างไรได้นะครับมันไม่มีที่พักนะครับ เอา มาแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ย บินมาอีกแล้วครับ โอ้ อีกตัวหนึ่งเข้าไปโน่นแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาจับต้นข้างๆนะครับพี่น้อง ครับไม่รู้ว่าจะลงไหมนะครับ ลงก็ลงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ลมพัดไปทางโน้นนะครับ โอ้ย เผื่อเข้าร่วมนะครับพี่น้อง ครับก็พอได้ยินนะครับเจ้าหลิวเรียกอยู่ นกป่าไม่โต้นะครับ ครับ นี่ครับโต้แล้วครับ นกป่าเริ่มโต้แล้วครับ เรียกสู้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียกสู้นะครับ นี่ครับ เรียกสู้กันอยู่ครับ โอเคครับ ครับนกป่าก็โต้อยู่นะครับ มาต้นนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมใส่ต้นถัดไปนะครับ เป็นเสียงเล็กกับเสียงกลางนะครับ นี่ครับเสียงเล็กตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะร่วมไหมนะครับ ผ่านไปแล้วครับพี่น้อง ผ่านไปต้นข้างๆนะครับ ครับเจ้าหลิวเรียกอยู่ครับ ครับถ้าเข้าร่วมก็มีโอกาสนะครับใกล้แล้วนะครับ ต้นใกล้ๆกันเองนะครับ ครับเจ้าหลิวก็เรียกนะครับ ก็โต้กันไปโต้กันมานะครับเรียกสู้กันนะครับ นี่ครับ โอ้ยลมมากเลยพี่น้อง <laughs> อ้าว ถ้าจะมานก็คงจะได้จัดหนึ่งแต้มนะครับ เพราะนกมันก็คึกอยู่ ถ้าไม่มีคนมาเล่นนะครับ <laughs> ถ้ามันรู้พระเนียดก็คงจะอย่างว่านะครับ ครับก็ได้เวลา เก็บนกลงนะครับก็เลยมา ดูนกนะครับ เอาอาจารย์ตู้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ได้ยินมันเรียกเสกกันอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมี อะไรไหมนะครับ นกก็เงียบไปนะครับ โอ้ยพี่น้องครับ โอ้ย ดูครับ นกกระปูดครับ นี่ครับ เกือบไปแล้วครับ นกผมนะครับ เจ้าหลิวครับ โอ้ นี่แต่ไม่เป็นไรนะครับ ครับ ก็หมานครับ พี่น้อง โอ้ย นกกระปูดครับ เต็มชานพะเนียดเลยครับ โอ้ยดีแต่นกไม่เป็นไรนะครับ พี่น้อง ผมก็อยู่ไกลจริงนะครับ ก็นี่แหละครับ พยายามไม่ต้องอยู่ไกลนกครับ ต่อไปผมก็คงจะอยู่ไม่ไกลแล้วครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากพี่น้องนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลใหม่ๆก่อนใครนะครับ ส่วนกับผมนะครับ ในไทยบ้านกับอาจารย์ตู้นะครับ อาจารย์ตู้ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ วันหลังจะมาตามใหม่นะครับ เจ้าเสียงเรียกอยู่ที่นี่นะครับ ก็โอเคครับผม